สวัสดีครับ สวัสดี FC เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ วันนี้เสี่ยนุ้ยจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู เจ้าคุณปู่ครับวันนี้มาที่อู่ครับ อยู่ที่อู่บอเจริญยนต์นะครับ อู่บอเจริญยนต์ก็รับ บิวรับซ่อม รถทุกชนิดเลยครับ โดยเฉพาะ อู่นี่ต่ออีแตนด้วยนะครับ วันนี้มาดูคุณปู่ทำคุณปู่ครับ ทำอะไรอยู่ วันนี้มอบงานช้างให้คุณปู่เลย <laughs> คุณปู่ไม่ค่อยสบายครับช่วงนี้
อยากได้เมีย
ฮะ อยากอะไรนะ
อยากได้เมียใหม่
อยากได้เมียใหม่ครับโอ้ยคุณปู่ยังเตะปี๊บดังป่ะเนี่ย
คนทำ
คุณปู่ยังเตะปี๊บดังอยู่ครับ วันนี้เราจะทำอะไรเดี๋ยวมาดูครับ วันนี้เราจะทำ ฝา ครอบเกียร์ครับ วันนี้ก็นี่ ช่างใหญ่ครับแห่งเมืองบุรีรัมย์ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังร่างแบบอยู่นะ เพราะว่าไม่มีที่บังก็ความร้อนขึ้นครับ ความร้อนขึ้นก็คนขับก็ไม่ไหวครับเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย วันนี้ก็ได้มาอาศัย อยู่ที่อูบอเจริญยนต์นะครับ นี่ อูบอเจริญยนต์นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังร่างแบบอยู่ครับ ว่าจะ เอาแบบไหนดีนะครับ เอาที่อูนี่ก็รับต่อรถ อีแตนนะครับนี่ อีแตน มีจำหน่ายอีแตน รับซ่อมชุดช่วงล่างเบรกคลัตช์นะครับ อยู่ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ก็ จะทำฝาครอบครับ ฝาครอบ เกียร์ เดี๋ยววางแบบวางอะไรเสร็จเรียบร้อยก็น่าจะ ตัดแผ่นเหล็กครับแล้วก็นำมาประกบแล้วก็จับน็อตเอานะครับ ตัวนี้ก็เสร็จไปแล้วชิ้นหนึ่งนะครับ เหลืออีกชิ้นหนึ่งครับชิ้นใหญ่เหมือนกันนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาดู พร้อมๆกันว่า จะสวยไหมพี่น้องนะ จะออกมาในรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ชมกัน ตอนนี้ก็ กำลัง เตรียมอุปกรณ์นะครับ โอ้ใช้แผ่นนี้เลยนะ แผ่นลัง ตัดแผ่นลังให้เป็นรูป แบบก่อน
ยูยู
นี่ครับ
ไป
ตัดแผ่นลังเป็นแบบแล้วก็เป็นรูปร่างของตัวแผ่นเหล็กนะครับ โอ้ช่างก็ทำจริง เดี๋ยวก็ติดตามกัน โอ เค อันนี้เหรอ อันนี้มีน็อตเลย ตัวนี้ มาดูกันต่อครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการยิงน็อตแล้วทีนี้
Tiba.